การเฮ็ดคอกงัวส่งผลให้งัวอ้วนหรือผอม จริงหรือบ่คะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เราจะมาเว้าถึงการเฮ็ดคอกงัว เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้งัวเฮานี่อ้วนหรือจ่อย จริงหรือบ่จริงคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาวิเคราะห์ซอยกันนะคะพี่น้อง วิธีการเฮ็ดคอกของเฮาเนาะ ก็จะให้เบิ่งอยู่สองวิธีนะคะ ซึ่งเป็นคอกบ้านๆนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่แม่นคอกงัวขุนนะคะ เป็นงัวที่เฮาเลี้ยงแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ อาศัยความประหยัดลดต้นทุนนะคะ แต่ว่าการจัดการคอกนี่ก็ต้องดีนะคะพี่น้อง เพื่อหยัง ก็เพื่อสุขภาพของงัวที่เฮาเลี้ยงนะคะ ถึงแม้พื้นที่เฮาน้อย เฮาก็สามารถที่จะจัดการคอกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคอกน้อยแล้ว จัดการคอกบ่ดี นี่ก็คือส่งผลต่อสุขภาพของงัวที่เฮาเลี้ยงคือกันนะคะพี่น้อง เพราะหยังก็คือทุกๆคลิปที่ผ่านมาเฮาจะเว้าเสมอนะคะพี่น้องว่าการทำคอกงัวนี่ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องสุขภาพของงัวได้ก็คือเฮาต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องคอกให้มันแห้งตลอดปีนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าคอกบ่แห้งเนาะ พื้นที่แคบแล้ว แล้วงัวมันขับถ่ายลงไปแล้วมันหมักหมมอยู่ในพื้น ถ้าสมมุติว่าเป็นพื้นดินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขี้งัว เยี่ยวงัวมันหมักหมมอยู่ในพื้น แล้วมันก็จะเกิดเป็นแก๊สนะคะพี่น้อง พองัวสูดดมเข้าไปนี่จะเฮ็ดให้งัวไอ แล้วก็งัวเฮาก็จะเจ็บป่วย แล้วเฮาต้องเสียเวลาในการรักษางัวเฮานี่ เสียเวลาในตรงจุดนั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาโดนคือกันนะคะ ในการรักษาเนาะ แถมเฮายังต้องเสียเงินในการซื้อหยูกซื้อยา หรือว่าให้หมอเพิ่นมารักษาให้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเฮ็ดคอกนี่ก็บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดคอกแบบบ่เทพื้น หรือว่าแบบเทพื้น มีความสำคัญนะคะ เป็นปัจจัยส่งผลให้งัวเฮานี่อ้วนหรือบ่อ้วนได้นะคะพี่น้อง อย่างเช่นคอกของเฮานี่เฮ็ดเป็นแบบบ่เทพื้นเนาะ แบบบ่เทพื้นนี่คือข้อดีหลักๆก็คือจะประหยัดลดต้นทุน แล้วก็เฮาเป็นงัว งัวของเฮานี่จะเป็นงัวแบบเฮาเลี้ยงเพื่อที่ก็จะขยายพันธุ์ แล้วก็มีปริมาณยังน้อยอยู่ ก็จะเหมาะสำหรับในส่วนของเฮาเอง จะเหมาะสำหรับที่เป็นพื้นดินนะคะ เพราะว่าเฮาลงทุนบ่หลายนะคะพี่น้อง แล้วก็งัวยังน้อยอยู่ ก็จะ เฮาคิดว่ามันจะตอบโจทย์สำหรับการเลี้ยงงัวแบบของเฮานะคะ เนี่ยค่ะ เฮาก็ต้องเคลียร์คอกให้เพิ่นแห้งตลอดปีนะคะ เพื่อสุขภาพของงัวเฮา เพื่องัวเฮาจะได้นอนเต็มอิ่มในเวลากลางคืน เพื่อแก๊สจะบ่ได้หมักหมมอยู่ในโตพื้นคอก คอกจะบ่ได้ชื้นแฉะ แล้วงัวเฮาจะบ่เจ็บป่วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเท้าเปื่อยเนาะ ก็มาจากสาเหตุพื้นคอกที่เชอะแฉะนะคะ หรือว่าคอกเกิดแก๊ส งัวไอ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้งัวเฮาเจ็บป่วยนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการดูแลคอกนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ บริเวณพื้นคอกของเฮานี่ก็บ่ได้กว้างแฮงนะคะพี่น้อง แต่ละช่องแต่ละล็อกเนี่ยนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อที่จะให้คอกเพิ่นแห้งได้นะคะ โดยพื้นคอกดินนี่เนาะ มันก็จะซึม พอเพิ่นขับถ่ายลงมานี่มันก็จะซึม คือมันจะบ่ได้แฉะแฮง เฮาบ่มีเวลาบริหารจัดการทุกมื้อ เฮาก็จะเลือกใช้พื้นที่เป็นแบบบ่เทพื้นนะคะ ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเฮามาเคลียร์เทื่อหนึ่งก็ถือว่าพื้นคอกเฮายังแห้งอยู่ เบิ่งขี้งัวติล่ะค่ะพี่น้อง ขี้งัวเฮานี่จะเป็นผงเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเฮาจะมาเคลียร์สัปดาห์ละเทื่อ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝน คือจั่งเว้าให้ฟังเนาะ ปัญหาคอกแฉะนี่ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะค่ะ สำหรับคนเลี้ยงงัวในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เฮาจะเอางัวออกไปเลี้ยงไปล่ามนี่ก็น้อย น้อยลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแดดบ่ออกนี่ก็ เฮาก็ต้องเลี้ยงแบบยืนคอกนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเลี้ยงแบบยืนคอก สำหรับคอกเฮาก็บ่ได้เป็นปัญหานะคะ เนื่องจากว่ามีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ปัญหาในช่วงหน้าฝนก็คือการจัดการคอกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้คอกเฮาแห้งตลอดปีนะคะ นี่ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้งัวเฮานี่มีสุขภาพดี แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ จะสังเกตเบิ่งงัวในคอกเฮานะคะพี่น้อง สามโต ก็ถือได้ว่าเพิ่นก็บ่ได้จ่อย แล้วก็บ่ได้อ้วนแฮงนะคะ เพราะว่าสองโตที่เพิ่นกำลังตั้งท้องอยู่นะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเฮาสามารถที่จะเอาหญ้าเอาฟางให้เพิ่นได้เต็มอิ่มได้ แต่ว่าถ้าช่วงที่เพิ่นใกล้ๆคลอดนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ก็คือน้องเมษาก็คือผ่านมาแล้ว 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง อายุครรภ์เพิ่นเนาะ ส่วนแม่เพิ่นน้องแม่ถุงเงิน นั่นก็ผ่านรอบมาแล้วสามรอบนะคะ ก็ไล่เลี่ยกันนะคะพี่น้อง ถ้ามันกำหนดคลอดก็คือน้องเมษาก็ประมาณปลายปี แต่ว่าแม่ถุงเงินก็ประมาณต้นปี 67 นะคะพี่น้อง นี่ก็พามาเบิ่งแบบคอกบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ได้เวลาเคลียร์ทุกสัปดาห์นะคะ ผู้ใดบอกว่าการเฮ็ดคอกนี่ มันบ่ได้ซ่อยให้งัวอ้วนดอก คอกข่อยน้อยๆ งัวข่อยก็อ้วนคือกันนะคะ ลองไปเบิ่ง ศึกษาเบิ่งหลายๆ คอกนะคะ เปรียบเทียบกันเบิ่ง บางคอกนี่ คอกน้อยแล้ว แล้วบ่เคลียร์ขี้งัวออกมานำนะคะพี่น้อง เหมือนคอกควายนะคะ ที่คนใดที่เพิ่นมีควายหลายๆ แล้วเพิ่นเฮ็ดแบบคอกกลางแจ้งน่ะแหมพี่น้อง คอกที่เปิดบ่ได้มุงหลังคานะคะ คอกเพิ่นจะเละ ขาเพิ่นนี่จะยืนจมเลยนะ อันนั้นเป็นตาลิโตนนะคะพี่น้อง คอกงัวเฮาก็คือกันค่ะ ปกติงัวนี่จะบ่มักชื้นแฉะ บ่มักน้ำเนาะ แม้กระทั่งน้ำฝนนะคะ พอเวลาฝนตกนี่เฮาก็ต้อง ถ้าแม่นเฮาอยู่ใกล้ พอดีไฮ่นาเฮาก็อยู่ใกล้นำน่ะนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาเพิ่นเข้ามาคอก เพราะว่าเพิ่นจะยืน เพิ่นจะบ่กินหญ้าเลยนะคะ ถ้าช่วงฝนตกแฮงๆ เนาะ แต่ว่าถ้าฝนตกรินก็ เพิ่นก็ยังสามารถที่จะกินได้เล็มได้อยู่นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ส่วนสำหรับคอกงัวที่เป็นแบบเทพื้นนะคะ การจัดการก็มีส่วนสำคัญนะคะ การจัดการคอกนี่คือเฮาก็ต้องเคลียร์ทุกมื้อนะคะ เคลียร์ขี้งัวออกมาทุกมื้อ เพื่อที่จะบ่ให้มันเกิดการหมักหมม แล้วก็ถ้ามันมีขี้งัวอยู่ที่พื้นจำนวนหลายๆ มันก็จะชื้นแฉะ แล้วก็จะเฮ็ดให้งัวเฮานี่ลื่นล้ม แล้วก็เกิดการเจ็บป่วยได้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พามาเบิ่งคอกในส่วนของพี่สาวนะคะ เพิ่นก็ได้เทพื้นเนาะ เพราะว่าในส่วนของงัวเพิ่นนี่ก็เพิ่นจะซื้อมาเรื่อยๆ แล้วก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง ซื้อมาขายไปเนาะ เพิ่นมาขุนแหน่ แต่ว่าการขุนของเพิ่นนี่ก็แบบลดต้นทุนนะคะพี่น้อง แปลงหญ้าเฮาบ่อึดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องหญ้าซะเป็นส่วนหลายนะคะ หัวอาหารก็จะเป็นส่วนน้อยเนาะ เพียงแต่แค่ว่าช่วงแรกๆ ที่เพิ่นเอามาน่ะ ก็จะมีพวกเสริมรำหรือว่าหัวอาหารแหน่นะคะ เนี่ยพื้นคอกของเพิ่น เพิ่นก็จะจัดการทุกมื้อนะคะ ทุกเช้า แล้วก็จะมีแผ่นยางรองเพื่อที่จะให้งัวนี่นอนได้เต็มอิ่มในช่วงเวลากลางคืน เพราะว่างัวนี่ก็จะบ่มักพื้นเย็นๆ คือจั่งพื้นซีเมนต์ที่ปูเนาะ ในพื้นซีเมนต์ถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาดออกแล้วนะคะพี่น้อง พอเวลาเพิ่นเยี่ยวเนาะ มันก็จะเกิดแก๊สเกิดกลิ่นนะคะ เพิ่นก็จะบ่ค่อยมัก เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องซื้อแผ่นรองมาไว้สำหรับให้เพิ่นนอนอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วแผ่นรองนี่คือถ้าสมมุติว่าช่วงที่งัวเข้าคอกมา มันก็จะซ่อยลดในการ มื่นลื่นของงัวนะคะ พื้นที่เทพื้นเฮาก็ต้องเฮ็ดหยาบๆ นะคะ แล้วก็มีความหนาพอสมควรนะคะพี่น้อง อันนี้คือพื้นคอกแบบเทพื้น กะเบิ่งสะอาดหูสะอาดตานะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าก็ต้องอาศัย ต้องมีเวลานะคะ สำหรับการเฮ็ดคอกแบบนี้นะคะ ทางพี่สาวพี่เขยนี่คือเพิ่นกะให้เวลาสำหรับการเลี้ยงงัวนะคะ โดยการลงทุนเทื่อเดียวในการเทพื้น กะเทพื้นแบบหนาแน่ แล้วก็มีแผ่นรองพลาสติกนะคะ ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็จะเคลียร์พวกขี้งัวนะคะ ออกทำความสะอาดคอกให้สะอาดนะคะ ขี้งัวก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือตามที่พี่น้องเห็นนะคะ พี่น้อง เบิ่งงัวเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง แต่ละโต ตอนแรกๆ เอามานี่คือจะจ่อยนะคะ พี่น้อง จะจ่อยเลย แต่ว่าเพิ่นเอามาขุนคราวเดียวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็จั่งที่เห็นเลยค่ะ ผลงานออกมาเบิ่งติล่ะค่ะ นี่แม่นี่แฮงคักค่ะพี่น้อง แม่นี่หนังยู่เลยค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ ก็มีเพิ่นเอาเข้ามาใหม่แม่ลูกเนาะ ก็ยังค่อนข้างที่จะจ่อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้องว่างัวที่เพิ่นเอามาน่ะ การจัดการคอกของเพิ่นเป็นแบบนี้ล่ะ งัวเพิ่นจะอ้วนเร็วขนาดใด เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่ขายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเบิ่งตัวนี้ ตอนที่เพิ่นเอามาเนี่ยจะเป็นแม่สาวน้อยเด้อพี่น้องเนาะ แม่สาวน้อยตัวน้อยๆ จ่อยๆ นะคะ เนี่ยมาขุนแป๊บเดียวแล้วค่ะพี่น้องนี่ แขนอันตันเลยค่ะพี่น้อง บ่เห็นฮอดกระดูกซี่โครง นี่แม่ลูกใหม่ที่เพิ่นเอามาค่ะ ค่อนข้างที่จะจ่อยเลยล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกจัก 2-3 เดือน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่ง ถ้าเพิ่นบ่ขายก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังข้อมูลแล้วนี่ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับการเฮ็ดคอกนี่ ส่งผลให้งัวอ้วนหรือจ่อยได้บ่นะคะ กะร่วมพูดคุยคอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะคะพี่น้อง หากพี่น้องเห็นว่าเป็นคลิปดีๆ มีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจะมาเว้าถึงคอกแต่ละแบบนะคะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงงัวแบบใด วัตถุประสงค์แบบใดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาแยกให้ฟังตามความคิดของเฮาที่เฮาเข้าใจนะคะ จากที่ประสบการณ์ที่เฮาเลี้ยงมานะคะ ว่าคอกสองแบบนี่ แบบเทพื้นกับบ่เทพื้นเนี่ย มันเหมาะสำหรับการเลี้ยงแบบใดเลี้ยงงัวแบบใดนะคะพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดการติดตามของคลิปต่อๆไปของเฮานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ